สวัสดีครับ อยู่กับผม DJ.NOMAD นะครับ วันนี้ผมมีลำโพงจิ๋วจาก Edifier นะครับ นั่นก็คือ Edifier MP85 นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกล่องก่อนละกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ หลักๆเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีสามเฉดสีด้วยกันนะครับผม ภายในกล่องเนี่ยมันจะมีตัวลำโพงสายแล้วก็สายชาร์จนะครับ สายชาร์จเนี่ยเป็น Type C นะครับ ก็ค่อนข้างง่ายต่อการชาร์จ แต่ผมแนะนำว่าให้ชาร์จกับไฟประมาณ หนึ่งถึงสอง แอมป์นะครับ ไม่งั้นบอร์ดมันจะไหม้ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเขาอาจจะไม่ได้บอกไว้เนาะ ก็เตือนๆกันไว้ละกัน อย่าไปใส่กับ fast charge นะครับ แล้วก็เรื่องของสีเนี่ยมันก็จะมีสีชมพูขาวเขียวเทาแล้วก็ดำส้มนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยรองรับบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับ รับรองการปรับแต่งแอปนะครับในในมือถือของเรานะครับ ก็โหลดมาแล้วก็ทำการเชื่อมต่อกับมือถือเนาะ แล้วก็เล่นได้ต่อเนื่อง แปด ชั่วโมง อันนี้ไม่ได้บอกนะครับว่าเล่น แปด ชั่วโมงเนี่ยใช้ความดังเท่าไหร่นะครับ บางเจ้าก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปด ชั่วโมง บางทีกด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สาม ชั่วโมงก็หมดแล้ว อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไป ตัว driver นะครับ เขียนว่า สี่สิบ มิลลิเมตร นะครับผม หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็นี่ อ่า การรองรับนะครับ การชาร์จเนี่ยก็จะมีแบตประมาณ ห้าร้อย แอมป์นะครับผม มิลลิแอมป์ มิลลิแอมป์เนาะ ประมาณนี้ แล้วก็ย่านลำโพงเนี่ยก็หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่มีอะไรมาก นะ เท่าที่ผมดูก็ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเจ้าพระเอกของเรากันเลย เจ้าตัวนี้นะครับ ผมอยากให้ดูชัดๆนะ มันเล็กมากๆนะครับ เล็กมากๆ เมื่อเทียบกับอ่าตัวมี่นะครับ มี่ที่มันออกมา สองสาม ปีแล้วตัวนี้ เสียงเนี่ยผมบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้มันเป็นรุ่นแรกๆอะเนาะ มันก็พอโอเคแหละ ก็ไม่ได้แย่ แต่ว่าเจ้าตัวนี้ออกมาแล้วมันว้าวกว่า เสียงมันมันทุ้มกว่ามากนะ มันเป็น เหมือนมันมีซับวูเฟอร์ในตัวเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นสายที่เรามาคล้องเองได้นะครับ ก็ก็แข็งแรงดีนะ แล้วก็สีนะครับ แล้วก็มีปุ่ม power ปุ่มลดเสียง ปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมบอกไว้ก่อน ตรงนี้เนี่ยใช้เป็นปุ่มเปิดปุ่มปิดนะครับแล้วก็ใช้เป็นอ่ะปุ่มหยุดเพลงแล้วก็เริ่มเพลงนะครับ ปุ่มปุ่มเริ่มปุ่มอ่าปุ่ม pause ปุ่ม play นะ ประมาณนี้ ส่วนนี้ก็นอกจากจะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วเนี่ย ยังเป็นปุ่ม skip นะครับ ถ้าเรากดค้างไว้เนี่ยมันก็จะเป็นการเปลี่ยนเพลงไปนั่นเองนะครับ หลักๆเนี่ยวัสดุมันแบบโอ้โหมันแน่นไปหมดเลยอ่ะ มันมันสมราคามากอ่ะ ในราคาประมาณเกือบห้าร้อยนะครับผม แต่ใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกัน นี่ฮะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดต่างๆนะ น่าจะเป็น บอกว่าความจุแบตนะครับ ห้า โวลต์นะครับ ห้าร้อย มิลลิแอมป์ แล้วก็ serial แล้วก็พวกอื่นๆนะครับ Made in China เช่นเคย ตัว driver ก็อยู่ข้างในนะครับ แต่ไม่ได้บอกนะว่ากันน้ำเปล่า ผมว่าไม่น่าจะกันนะครับ ผมบอกเลยมันไม่ได้เขียนไว้ว่ามันกันน้ำนะ โดนน้ำเข้าไปก็น่าจะเช้งกระบงนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดเพลงกันเลยดีกว่า ผมจะตั้งไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็ลองฟังเสียงจากเจ้าตัวนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตการการเปิดเปิดอ่าเล่นเพลงแล้วก็ pause เพลงไปด้วยดีกว่าเนาะว่ามันทำอะไรได้บ้าง
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีหมองเย็บ หัวใจที่ให้เจ้า
อันนี้จะเป็นการเล่นเพลงถัดไป ส่วนอันนี้จะเป็นเล่นเพลงเมื่อตะกี้นะครับ เห็นไหม ค่อนข้างโอเคเลย เดี๋ยวเราจะมาลองฟังเพลงหลายๆแนวกันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ อันนี้จะเป็นเพลงสากล ผมเพิ่มเสียงนะครับ อันนี้ความดังที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
Down is wild. You got gold, you got God. Step to me.
โอ้สุดยอด อ่ะ ต่อไป
ก็จะอยู่ของฉันแบบนี้เรื่อยไป พูดกับตัวเองสุดท้ายไม่เหลือใคร
เธอเข้ามาเธอก็ทำให้ฉันนั้นต้องจดจำ Your toys will communicate. I guess I'm just a playdate to you.
อันนี้จะเป็นเพลงจีนนะครับ เสียงมันจะใสๆกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งนะครับ ให้ฟังสั้นๆพอเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เยอะ
我与迎风再流出几步。
อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า Edifier MP85 นะครับ ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยโหแม่งมันแบบสุดยอดอ่ะ มันเกินตัวราคามันก็ไม่ได้ถูกแหละ อย่างมี่ตัวเนี้ยมันราคาแค่สองร้อยกว่าเกือบสามร้อยนะตอนนั้น แล้วตัวนี้มันสี่ร้อยเกือบห้าร้อยแต่ช่วงเนี้ยถ้าเราซื้อใน Shopee นะครับ เราใส่โค้ดลดอ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Shopee Back อ่าคอนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็สามารถลดราคาลงไปได้นะครับ อย่างตัวนี้ได้มาประมาณสี่ร้อยนะครับผมที่ใช้โค้ดเข้าไปแล้วเนี่ย บอกเลยว่าประทับใจมากเลยนะ ส่วนเรื่องการ Connect มันก็เหมือนกับลำโพงบลูทูธทั่วไปครับ ปวดปุ่มเปิดปุ๊บก็ Connect ได้เลยนะครับ ส่วนการ restart ผมก็ยังไม่ได้ดูนะมันดียังไง อาจจะกดสองปุ่มอะไรพวกนี้ต้องไปดูในคู่มือเอาเองนะ คู่มือมันก็อยู่ในกล่องนี่แหละ ผมก็ไม่ได้ดูต้องขออภัยด้วย ก็หลักๆเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบนะครับ อย่าลืมนะครับ นี่ไปกลางป่ากลางเขากลางเต็นท์นะครับ บอกเลย มันอยู่คนเดียวในเต็นท์มันที่สุดนะ ต้องลองดูนะครับ ไปแล้ว
When I was so heavy.